ท่อ PVC 2 เส้นนี้ขนาดไม่เท่ากันเล็กและใหญ่ ใส่เข้าไปหลวมมาก คุณคิดว่าผมจะใช้วิธีไหนในการต่อท่อ PVC ให้ต่อกันได้ คุณคิดว่าทำได้หรือเปล่าครับ ดูสิข้อทดเราทำได้ด้วยตัวเอง ท่อเล็กต่อกับท่อใหญ่ได้ทำแบบผมเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาแก้ปัญหาภายในครัวเรือนนะครับ เรื่องท่อ PVC ขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน เวลาเราจะต่อกันมีปัญหาแบบนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราจะต่อกันนะครับ เราจะมีวิธีไหนให้ต่อกันได้ เพื่อเราจะใช้งานได้นะครับ เราไม่ต้องซื้อข้อต่อ แต่เราทำได้ตามมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมพามาดูนะครับ ท่อ PVC ซึ่งผมได้ทำการต่อไว้ เป็นท่อ PVC ขนาด 4 หุ่นนะครับ ซึ่งแค่เราลนไฟนะครับ เพื่อให้อ่อนนะครับ ตรงนี้เราก็ต่อท่อ PVC ขนาดเดียวกันได้เห็นไหมครับ เราไม่ต้องซื้อข้อต่อก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นท่อ PVC ขนาดไม่เท่ากันเลย ใหญ่และเล็กนะครับ เห็นไหมครับนี่หลวม เราจะต่อได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูง่ายๆ เราก็ทำได้ คุณก็ทำได้ครับ เพียงเรานำไฟแช็กนะครับ มาลน ตรงนี้นะครับ ให้ร้อนและอ่อนตัว อ่อนตัวแล้วเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำท่อ PVC นะครับ สอดเข้าไปด้านในเลยครับ นี่ครับ สอดเข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำเชือกนะครับ เส้นขนาดใหญ่หน่อยนะครับ มาพัน เมื่อท่อ PVC เย็นตัวแล้ว เราก็คลายเชือกออกเลยครับ ตรงหัวตรงนี้นะครับ ก็จะบานหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราถอดท่อ PVC ออกด้านนี้กันครับ แน่นเลยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดตรงนี้ออกหน่อยหนึ่งครับ ส่วนที่เกินตรงนี้นะครับ ใครจะตัดออกก็ได้นะครับ ใครไม่ตัดออกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองสวมกันดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ท่อ PVC อันนี้ ซึ่งเราทำข้อทดนะครับสำหรับให้ท่อ PVC ขนาดเล็กนะครับ สวมเข้าไปได้ เห็นไหมครับเนี่ยท่อใหญ่กว่ากันเยอะเลย แต่เราทำข้อทดนะครับ สวมเข้ากันได้ วิธีนี้นะครับทำได้แน่นอนทุกคนนะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์กันนะครับ ในการทำท่อ PVC แบบข้อทดแบบนี้ เราไม่ต้องซื้อข้อทดมาใช้นะครับ เราทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเราอยู่ห่างไกลจากตลาดนะครับทำแบบผมได้เลยเห็นไหมครับนี่แน่นปึก เมื่อเราทากาวเข้าไปด้านในนะครับ เราก็จะได้ข้อทดชั้นดีเลยครับนี่ครับ ถ้าท่านใดนะครับไม่เข้าใจนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ยดึงยังไม่อยากจะออกเลยเห็นไหมครับนี่แน่นนี่ครับ ได้ผลดีนะครับ ลองนำไปใช้ในการทำข้อทดภายในบ้านเราเลยครับ ได้ประโยชน์มาก